อีกประมาณ100 กิโลถึงแม่เสลียงครับ ตอนนี้อยู่ที่แม่ตะวอ ครับกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ เหล็กไหลครับ
เออนั่นแหละเล็กไหล
โอเคครับผมไปก่อนซีโมโบ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็เป็นการเดินทางของผมต่อจากคลิปที่แล้วที่ไปเลอต่อแม่ตื่นมานะครับ คลิปนี้ เรามาเส้นทาง จากแม่ระมาดนะครับท่าสองยางแล้วก็ไปที่แม่เสรียงครับ ก็เดินทางคนเดียวครับก็จอดไปแวะไปครับ มีหลากหลายเรื่องราวที่ เราต้องไปพบเจอครับเป็นความสนุกสนานและมีความสุขในการเดินทางแบบแนวทัวริงนะครับ ไม่เน้นใช้ความเร็วนะครับเน้น การเสพบรรยากาศระหว่างทางครับผม ใครที่ชอบแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดครับคลิปนี้ของผมเดินทางคนเดียวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเมยครับผม เดินทางไปซึ่งคลิปนี้ผมทิ้งท้ายจากคลิปก่อนบอกว่า จะไปเจอสถานที่หนึ่งที่ผมเคยเจอในความฝันหรือนิมิตของผมตอนฝึกสมาธิใหม่ๆครับ เดี๋ยวเราไป พบ พร้อมๆกัน ว่าจะเป็นสถานที่ไหนและก็ ต้องเจออะไรบ้างนะครับ ก็เที่ยวไปก็ คุยไปครับเสียงไมค์ไม่ดีก็พากเสียงเข้าใส่ครับ <laughs> แต่ ก็ต้องขออภัยครับบางทีก็มีเสียงรบกวนบ้างนะครับ บรรยากาศก็คือฝนตกตลอดทางครับผมนี่มาถึงแล้วครับผม
จุฬามณีศรีสยาม
สถานที่ที่เคยฝันถึงหลายปีก่อนนะครับ
ซึ่งผมเคยฝัน มาก่อน สถานที่ อันนี้เข้าไปได้ไหมครับ ครับเข้าไปเที่ยวได้ไหม เข้าไปนี่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะครับขอบคุณครับ
ไปที่ว่าก็ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สถานที่แห่งนี้ซึ่งผมเคย ฝันถึงนะฮะสมัยประมาณ5ปีก่อนนะครับ ตอนที่ฝึกกรรมฐานใหม่ๆครับ ก็มีครั้งหนึ่งครับ คือ นั่งกรรมฐานแล้วก็เหมือนกับ หลับไปแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ในฝัน ก็ฝันเห็นว่าได้ลอยขึ้นไปบนอากาศบนท้องฟ้ามีเมฆสีขาว รอบตัวไปหมดเลยครับแล้วไปอีกระดับหนึ่งก็มีเป็น เหมือนวัดนะฮะเหมือนวัดล้อมรอบเข้าไป มีเจดีย์สีขาวทรงกลมสันฐานขนาดใหญ่มากครับสีขาวแล้วก็ ด้านยอดของเจดีย์เนี่ยจะเป็นสีทองนะครับ ลอยอยู่ท่ามกลางเมฆเป็นชั้นๆๆริ้วๆนะครับสวยงามมากครับในฝันที่ผมไปเจอเนี่ยโอ้โห สวยงามมากครับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในชีวิตเลยนะครับ แล้วก็พอเข้าไปใกล้ถึงพระธาตุนะฮะ พระธาตุทรงกลมสีขาวมียอดสีทองก็มีพระสงฆ์ครับเดินลงมาในลักษณะอุ้มบาตรนะฮะ แล้วก็พระสงฆ์แต่ละรูปเนี่ย ท่านโปร่งแสงสีทองนะครับตัวใสมากแล้วก็สีทองอลามเดินลงมาเป็นริ้วริ้วริ้วนะฮะเหมือน กับเมื่อกี้เลยครับที่เราขับรถมาเมื่อกี้นะฮะจะเห็นมีรูปพระสงฆ์อุ้มบาตรแล้วก็เดินลงมานะฮะจากพระธาตุผมก็ได้ใส่บาตรแล้วก็กราบพระท่านรู้สึก ปิติมีความสุขมากเลยครับตอนนั้นครับแล้วก็ รู้ตัวก็ได้ไปถาม พระท่านนะฮะพระท่านก็บอกว่าอันนี้มันจะเป็นลักษณะของเจดีย์ จุฬามณีที่อยู่บน ชั้นสวรรค์ดาวดึงส์นะครับผมก็เลยไป search หาข้อมูลนะฮะตอนนั้น search หาข้อมูลปุ๊บ ก็มีชื่อ วัดจุฬามณี นะครับที่จังหวัดตากครับก็มาแนะอะไรพวกนี้นะครับผมก็ กด save ไว้เป็นสถานที่อยากไปมาตลอดในชีวิตครับแล้ววันนี้ผมก็ได้มาถึงนะฮะ แล้วก็ได้มากราบพระธาตุนะฮะซึ่งมันน่าอัศจรรย์ใจผมเหลือเกินนะครับที่ว่าทำไม เราไม่เคยมาไม่เคยเห็นในแม้แต่ในรูปไม่เคยรู้เรื่องเลยนะครับ ก็ได้มาเจอแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจส่วนตัวผมมากๆนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ไหนๆก็ มาถึงแล้วก็ผมก็ขอเล่าประวัติของจุฬามณีครับซึ่งผมไปค้นจากสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับ จุฬามณีนะครับเป็นชื่อพระเจดีย์ที่บรรจุพระเกศธาตุนะฮะ คือมวยพระเกศาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดเมื่อครั้งเสด็จออกมหา ทิเนศกรมนะครับคือออกบวช และทาธาตุคือพระเขี้ยวแก้วเบื้องบนด้านขวาของพระพุทธเจ้า จุฬามณีเจดีย์อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับหนังสือไตรภูมิโลกวินิจฉัยซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระธรรมปรีชาหรือแก้วนะครับเจ้ากรมอารักษ์เรียบเรียงขึ้นในพุทธศักราช 2345 นะครับกล่าวว่าพระจุฬามณีเจดีย์นี้พระอินทร์เป็นผู้สร้าง มีความสูงโยชน์หนึ่ง บรรจุพระจุฬามณีและพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าพระเขี้ยวแก้วนี้เดิมโทนพราหมณ์ผู้ทำหน้าที่ แบ่งพระบรมสารีริกธาตุนี้ซ่อนไว้ในผ้าโพกศีรษะของตน พระอินทร์ทรงเห็นว่าควรนำพระเขี้ยวแก้วนี้ไปไว้ในที่เหมาะสม เพื่อให้เหล่าเทวดาได้สักการะบูชา จึงนำไปประดิษฐานไว้ที่ พระจุฬามณีเจดีย์นะครับ อันนี้ก็เป็น ประวัติคร่าวๆครับ ซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ไม่กี่วันมานี้เองนะครับ นี่ก็ไปเจอพระท่านหนึ่งครับที่ยังจำวัดอยู่ที่ จุฬามณีตรงนี้นะฮะวัดเกาะมาแนะตรงนี้ที่ท่าสองยางจังหวัดตากใคร ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้าไปกราบไปชมได้ครับวิวก็สวยนะฮะอยู่ท่ามกลางขุนเขาสายหมอกสายน้ำครับผม วันที่ผมไปก็ฝนตกนะครับ พระท่านก็เรียกเข้าไปหาแล้วก็มอบเหล็กไหลให้ผมผมก็ไม่รู้จักว่าเหล็กไหลคืออะไรนะครับเพราะปกติส่วนตัวก็เป็นคนที่ไม่ค่อย มีความรู้หรือมีความสนใจในด้านนี้อยู่แล้วนะฮะ นี่ก็มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจสำหรับผมจริงๆเลยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะเส้น ท่าสองยางตากแม่สอดไปถึงแม่เสรียงเนี่ยลองแวะดูครับ
คนเดียว
เดี๋ยว
ลูกหลานก็มา
นั่งสนทนาธรรมกับพระท่าน สักแป๊บหนึ่งก็ออกเดินทางต่อครับเพราะว่าเปียกหมดเลยฮะวันนั้นที่ไปฝนตกตลอดวันเลยนะครับ
มาจะให้ของเด้อ แล้วกูตายหมด จะให้ของ มึงจะรู้จักเล็กไหลมึงจะรู้จักมา มา นั่งเถอะมาใกล้ๆมา เดี๋ยวมาย่างเยอะมาย่างนี่นั่ง นั่งเด้อ มาย่างเด้อมาย่างเด้อ
ตั้งใจจะมาหลายปีแล้ววัดนี้
เนี่ย
ผมฝันเห็น ในฝัน
โอ้ปานนั้นนี่อ่ะจับก่อนไง
เคยฝันเห็น ขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็มีไปเจอพระธาตุสีทอง
เข้ามา
แล้วก็มีพระบิณฑบาตบนลงมาลงมาลงมาผมก็ใส่บาตรพระแต่พระเป็นพระสงฆ์ที่
โอ้นั่นใช่ใช่
โปร่งแสงสีทองเลย
ใช่ใช่ใช่
ผมก็ใส่บาตรพระธาตุโอ้สวยผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นพระธาตุอะไร
โอ้มึงมาเต็มเลยเฮ้ย เนี่ย มึงมาเต็มเลย มายัง โอ้โห มึงจะรู้จักว่านี่หลวงพ่อใหญ่ได้แค่นั้นกูจะเอาไว้ข้างบนน่ะมันทำไม่ได้หลวงพ่อใหญ่อ่ะเห็นไหม นู่นน่ะ ไอ้เจ๊นู่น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  ที่ขับรถมานู่นน่ะนั่น
อ๋อ ไปถามพระแถวนะเพราะว่าเป็นพระธาตุจุฬามณีบนสวรรค์
เออใช่ ใช่นี่มาไงมาเต็มเลย
ผมไม่รู้จัก <laughs> ผมไม่รู้จัก
ที่เขาอ้อมไปหมดที่เขาอ้อมไปหมด
ก็เลยกดดูมันโผล่ตรงนี้วัดหนึ่งผมก็เลยตั้งใจมาเลย
โอ้ตรงนี้นี่กูทำความสะอาดตรงนี้เขามาไง
ครับ
นี่มาบึ๊บตกบึ๊บเนี่ยตรงนี้กูก็เลยทำเห็นป่ะ ไม่แหละเรื่องจริงบางทีก็ไม่รู้จักดอก
ครับ
กูก็บอกว่ามึงไม่ชอบมึงก็มากูบอกกูคุยได้แค่นี้เนาะ มึงต้องทำเองเด้อถึงจะได้เด้อต้องทำเอง ต้องนะโมตัสสะเก้าที
วันนี้ชอบนั่งกรรมฐานปกติอยู่แล้ว
เออนั่นยิ่งสบายเลย ยิ่งสบายเลย
จะนั่งทุกเช้าทุกคืนเลยผมตื่นเช้ามาก็นั่งก่อนนอนผมก็นั่ง
โอ้ กูเจ็บเป็นแห่งมาแล้วกูนี่
อืม
นั่งกูนั่งเจ็บเกินนี่ เจ็บอาจจะยิ่งเท้ายิ่งนักเด้อมันเจ็บเกิน
ครับ
เข้าใจยัง
อืม
เริ่มเท้ายิ่งเจ็บเรื่องจริงอ่ะ
ครับ
เรื่องจริงตอนนี้กี่ปี
48
โอ้พอได้พอได้
เหล็กไหลครับ
เออนั่นแหละเล็กไหล
พอดีมาแวะ วัดพระธาตุจุฬามณีหลวงพ่อท่านประทานให้เมตตาประทานให้ผมหนึ่งอัน
โอ้สาธุโอเค
วัดพระธาตุจุฬามณีครับ เก็บไว้กับตัวครับผม
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมหานอนโรงแรมเอาครับ
โอ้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 ดีละดีละ
ขอบคุณครับ
แต่ ต้องไปใส่ไว้เด้อเด้อเวลาเราไปต้องใส่ไว้เด้อใส่ไว้อันว่าอะไร เดี๋ยวตกเออ
ครับ
โอ้ระวังมอเตอร์ไซค์ค่อยๆไปเด้อ
ครับ
แล้วมันจะตก มีอะไรก็ไปดูเด้อ
ครับ
โอเคโอเค เนี่ย
ได้ของดีไปพร้อมเลย <laughs> พระท่านเอาให้ครับ สาธุ ขอข้าพเจ้าเดินทางปลอดภัย โอ้โห ไปกันเลย เราต้องเดินทางอีกไกลเลยไม่มีคลื่นโทรศัพท์ครับแถวนี้ ครับขอบคุณครับ
การได้ออกมาท่องเที่ยวแบบตัวคนเดียว แล้วก็ไม่มีแผนไม่มีแปลนอะไรมากมายฮะ ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งสำหรับ คน ที่ไม่เหมือนคนแบบผม นะครับเวลาไปออกทริปกับกลุ่มก็สนุกไปอีกแบบครับ แต่มาคนเดียวก็มีความสุขส่วนตัวไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ความ มหัศจรรย์ใจของผมอย่าง
ก็
ผมไม่เคยรู้จักพระธาตุ
ตามหาสถานที่ที่เรา
จุฬามณี
ในฝันหรือว่าในความคิดในอะไรเรา
ไทย แต่เคยฝัน
ใน วัยเด็กที่เราอยากไปเจอ
ตอน ฝึกกรรมฐานใหม่ๆประมาณ 5 ปีก่อน
ก็สามารถ ทำได้ด้วยตัวเองครับ
ผมฝันไปว่า
แค่เที่ยวภายในประเทศก็ ยังไม่ทั่วแล้วฮะประเทศไทยมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมาย
ได้เหาะขึ้นไป ท้องฟ้าแล้วก็
ผู้คนก็เป็นมิตรนะฮะพูดคุยกัน
เจอพระธาตุทอง
ก็รู้เรื่องง่ายครับ
ทองสวยงามมาก แล้วก็พอขึ้นไปใกล้ๆก็มีพระบิณฑบาตลงมาจากพระธาตุทองนั้นนะ
คุยกับสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ ไม่ได้ถามชื่อท่านนะครับ
เป็นร้อยๆรูปเลยแล้วก็พระแต่ละท่านเนี่ย
ก็ได้ของดีติดตัวมา ครับ
จะ
ไม่รับบริจาคด้วยนะฮะที่พระอาจารย์ที่วัด
ตัวโปร่งแสงนะครับ เราก็ได้ใส่บาตร
ประมาณนี้ตรงนี้นะครับ
กับพระภิกษุเหล่านั้นด้วย
ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอีก
นะครับนับร้อยๆองค์เลยเดิน
แบบหนึ่งที่
บนพระธาตุออกมา
หาไม่ได้ในชีวิตประจำวันครับเดี๋ยวมีเวลาผมก็จะออก
พระธาตุ อยู่ด้านในครับเมื่อกี้ผมถ่ายทิ้งแล้วนะ
ตามหาสถานที่ในฝันใน
พระธาตุนี่จะอยู่สูงลอยอยู่บนเมฆ สวยงามมากครับในฝันนะ
ความคิดความหวังในวัยเด็ก
ผมพยายามหาคำตอบให้ได้
ต่อไปครับ
ผมก็ไปถามพระ
เดี๋ยวเราขับ
ท่านบอกว่า น่าจะเป็นพระธาตุจุฬามณี
ไปกันต่อเลยนะครับจะเป็นจุดไหนแวะ
อยู่บนสวรรค์ชั้นอะไรไม่รู้ สาธุขอให้เจ้า
ยังไงเดี๋ยวติดตามชมคลิปเรื่อยๆครับผม
เจริญด้วย ปัญญา ตลอดครอบครัวบุตรหลานภริยาขอเจริญเจริญสา ธุ ทีมาโบ ว้าว ต้องมาหน้าฝนนะถึงจะมีน้ำตกให้ดู น้ำตกทีมาโบ ข้างทางระหว่าง ตัวอะไรท่าสองยางไปแม่เสลียงครับผม มาถึงแล้วครับ โอเค ไปก่อนไปก่อนเพราะว่า จอดขวางทางครับนะครับ นี่ครับ ถ้ามาหน้าร้อนนี่น่าจะดีนะเล่นน้ำเลย โอเคครับผมไปก่อนทีมาโบ ทีมาโบไปแล้วนะเดี๋ยวมาแวะใหม่ครับผมโอกาสหน้า
ออกจากวัดก็มาแนะมาไม่ กี่กิโลเมตรก็มาเจอน้ำตก ข้างทางครับอยู่ระหว่างทางเลยหมายเลข105จากท่าสองยางนะครับ เข้าไปสู่ ตัวแม่เสรียงครับเส้นนี้แหละครับ ไปก็แวะกันได้ครับถ้าจะให้ดีก็ไปหน้าฝนครับ ก็ทีมโบมาจากชื่อหมู่บ้านนะที่ผมรู้นะ นี่ก็มาแวะที่ท่าเรือแม่ตะวอครับ เป็นอีกสถานที่ใน บันทึกของผมที่อยากจะแวะดูครับแต่วันที่ผมไปฝนตกแล้วก็แม่น้ำเมย ระดับสูงขึ้นมากเลยนะครับเลยไป หาก๋วยเตี๋ยวกินอะไรแถวนั้นเพราะว่าตั้งแต่กินข้าวกลางป่าก็ยังไม่ได้กินข้าวอีกเลยนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ไม่มีแปลนไม่มีอะไรมากมายก็ ขับไปแวะไปครับ เป็นการท่องเที่ยวเนาะเราไม่เน้นความเร็วอยู่แล้วนะครับค่ำไหนก็นอนนั่นนะ เดี๋ยวไปหาอะไรกิน
ลิตรเท่าไหร่
แถวท่าเรือแม่ตะวอครับ
อ๋อ
ที่ขึ้นไปบนเนินนี่ก็ เลี้ยวซ้ายลงไปวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกแล้วก็ลงท่าเรือ ก็ซอยตรงกลางถนนนั้นมีน้ำ
ครับ น้ำเยอะมาก เดี๋ยวดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวขายไหมครับ ก๋วยเตี๋ยวกิน ก๋วยเตี๋ยว เอาเส้นเล็กลูกชิ้นหมู ครับ ฮะ น้ำใส ครับ น้ำตกน้ำใส โอ้น้ำขึ้นเยอะเลย โอ้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัด ฮิมเมยแม่ตะวออ๋อน้ำเมยครับ น้ำเมยไหล ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจดีย์สีขาวโอ้โหน้ำเชี่ยว แบบนี้นี่คงไม่มีใครข้ามเนาะ พรุ่งนี้พักก่อนครับ กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เพราะว่าครับทอนเรายังไม่ได้กินเลย น้ำเมยขึ้นครับโอ้โหฝนตกตลอดทางเดี๋ยวไปนอนที่แม่เสลียงเอา เนาะ อีกประมาณ100 กิโลถึงแม่เสลียงครับตอนนี้อยู่ที่แม่ตะวอ ครับกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วอิ่ม เพิ่งได้กินข้าวเพิ่งได้มีของตกลงท้องนะโอเคเดินทางต่อครับ
ครับแวะกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ออกเดินทางครับ จากการสอบถามข้อมูลชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่แถวนั้นนะฮะ เขาก็บอกว่าช่วงนี้อันตรายครับน้ำขึ้นเยอะนะฮะ ไม่เหมาะกับการข้ามไปเที่ยวฝั่งรัฐกะเหรี่ยงหรือทางฝั่งพม่านะฮะ แล้วก็อีกอย่างตอนนี้ก็สงครามภายในก็ยังไม่สงบครับ มีการแตก ของชนกลุ่มน้อยออกเป็นหลายกลุ่มครับ เขาก็บอกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนี่สามารถข้ามไปได้อยู่นะฮะ ก็ไปเที่ยวไปอะไรกันได้แต่ตอนนี้ไม่แนะนำเพราะว่าอาจจะถูกจับ ตัวและก็หายตัวไปใน ป่าดงลึกนะครับผมก็เลยออกเดินทางต่อครับผม ฝนก็ตกตกตกตลอดทางเลยนะครับเสื้อกันฝนก็ไม่ได้เอาไปครับผม มีแต่เสื้อ ซับในที่เป็น กันหนาว <laughs> ใส่ไปปุ๊บมันก็เปียกทั้งตัวเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกรสชาติบรรยากาศหนึ่งของการเดินทางฤดูฝนครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับผมอย่าใช้ความเร็ว เกินไปนะฮะแล้วก็อย่าประมาทมีสติสำคัญที่สุดครับผม ครับเดินทางช่วงหน้าฝนนะฮะ ก็เจออุบัติเหตุหลายจุดครับมาจุดนี้ก็เจอพี่ GS ท่านหนึ่งครับ เสียหลัก ล้มกลางโค้งครับเพราะว่าเป็นทางโค้งแล้วก็ เหยียบทดเกียร์ลงมาเป็นเกียร์ว่างครับเลยทำให้รถล้มแปะนะครับไม่ได้รุนแรงอะไรครับผม เรา ผ่านมาก็เลยแวะช่วยแป๊บหนึ่งครับผมต้องขออนุญาตพี่ เจ้าของรถด้วยนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดอยู่แล้วนะแต่ก็เล็กน้อยครับ เดี๋ยวลงไปช่วยแป๊บหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับการเดินทางย่อมมีอุปสรรคเป็นธรรมดาครับอยู่ที่ว่า เราจะพร้อมรับมือได้ขนาดไหนส่วนตัวผม นะครับเตรียมพร้อมเสมอครับทั้งด้านร่างกายนะครับมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอครับดูแลสุขภาพ ตัวเองให้ดีแล้วก็สุขภาพจิตก็ต้องดีครับฝึกกรรมฐานฝึกสมาธิช่วยได้เยอะมากครับ เวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรมากระทบไม่ว่า จะทุกข์จะสุขจะเศร้าจะเหงาจะดีใจเสียใจเราสามารถจูนพลังงานคลื่นจิตของเราเนี่ยรับ ได้ทุกสถานการณ์ได้รวดเร็วไม่เหวอ ไม่ฟุ้งซ่านครับนี่เท่านี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเลิศหรูอลังการอะไรมากมายครับขอให้มีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีนะครับ ทำในสิ่งที่ชอบสิ่งที่รัก ได้เสมอครับนี่คือความสุขที่สุดของชีวิตแล้วนะครับ ปลายทางไม่สำคัญเท่ากับระหว่างทางนั่นเองนะครับคือระหว่างทางเราก็ ใช้สติให้เยอะครับ มีความสุข เจอความทุกข์ก็รู้ และปล่อยวางไปครับรู้และปล่อยวางไปครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ขับยาวๆเลยครับเพราะว่าเปียกทั้งตัวทั้งคนทั้งรถครับต้องการ อาบน้ำและห่มผ้าอุ่นๆจิบเบียร์ แก้หนาวสักกระป๋องหนึ่งน่าจะ work ที่สุดแล้วครับตอนนี้ครับผมภาวนาขอให้ถึงโรงแรมไวๆครับผม ก็ผ่านมาเมื่อกี้น้ำป่าเพิ่งลง ก่อนหน้าเราครับสังเกตได้ว่าสภาพทางก็จะมีเศษ ดินเศษหินเศษไม้นะฮะเต็มถนนเลย ตรงนี้ก็แวะพักถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดรอยต่อระหว่าง จังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม ตรงนี้ หลายๆคนที่ขับรถผ่านไปตรงบริเวณสายนี้นะฮะ105 ตากนะฮะ ก็จะแวะถ่ายรูปตรงจุดนี้กันนะครับเพราะว่านานทีปีหนเราได้ไปเราก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับเขตแม่ฮ่องสอนแล้วเดี๋ยวเราจะข้าม จากจังหวัดตากเข้าสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ หาที่พักหาอะไรอุ่นๆจิบดีกว่านะครับ
น้ำอะไรไม่รู้ไหลไปทางนี้น่าจะลงน้ำเมยอะไรสักอย่าง
ครับมาพัก ระหว่างทางอีกจุดครับเป็นจุดชมวิวแม่น้ำสองสีครับ
ทรัพยากรน้ำ
<laughs> ก็ไม่เคยมาครับก็ถือโอกาสพักรถพักคนแป๊บหนึ่งครับ
โอ้
แวะดูจุดแม่น้ำสองสีจุดนี้แหละครับผม
แม่น้ำสองสีเกิดจากการไหลของแม่น้ำยวมและแม่น้ำเงามาบรรจบกันบริเวณบ้านแม่เงา เกิดความแตกต่างระหว่างสายน้ำจะมีสีใส แต่มันขุ่นเหมือนกันเลยนะครับผม แม่น้ำเงามาจากอมก๋อยแม่น้ำยวมมาจากขุนยวมอ๋อนี่ไง นี่แม่น้ำยวมมาจากขุนยวมนี่แม่น้ำเงา มาจากอมก๋อย งงทิศไปหมดแล้วผม หลงทิศไปหมดแล้ว โอ้ แรงมาก แล้วไปลงน้ำเมยใช่ไหมกลายเป็นน้ำสารวินใช่ไหม โอเคเข้าใจแล้ว วิวสวยวิวสันถ้าฝนไม่ตกนี่แจ่มเลยนะ
ก็ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งนะครับก็เดินทางต่อ เข้าสู่ตัวเมืองแม่เสรียงครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะครับเปียกทั้งคนทั้งรถแล้วก็เพลียมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็หาโรงแรมนอนในตัวเมืองครับแม่เสรียงครับ
Woke up with the sunrise on my face.
แล้วก็มาเจอ
เป็นแบบนี้ครับเจ้าถิ่นพามาเอง
พี่น้อง biker ของเรานะครับเป็นครั้งแรกที่
ถ้าเรามาเองไม่รู้
ได้เจอพี่น้อง biker ในทริปนี้นะฮะออกบ้านมา2 วันนะครับ เจอที่พักที่เดียวกันพอดีเลยนะครับ ก็มีการสนทนาปราศัยดื่มกันนิดหน่อยแล้วก็ พักผ่อน ให้เพียงพอเต็มที่ครับสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตลากันตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเป็นทริปอะไรจะไปไหนต่อติดตาม กันได้นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้ครับผมแต่ห้ามด่านะครับผม <laughs> ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ใคร ชอบแนวทัวริงนะฮะไม่เน้นความเร็วนะครับ ติดตามคลิปผมได้ตลอดเลยนะครับขอบคุณทุกการรับชมและติชมนะครับสวัสดีครับ
With my Tenere, I'm always home. From forest trails to desert sand, I've carved my story through this land. The engine roars, the silence breaks. Adventure calls, I've got what it takes. In my chest.